ครับพี่ๆครับ วันนี้นะครับ ผม WAEHASSAN TRANSTECH นะครับ ได้นะครับ ได้รู้จักกับพี่ทหารใจดีนะครับ เลยให้มานายแบบนะครับ เพื่อมาเป็นแบบนะครับในในการ ให้ความรู้กับ ครับพี่น้องเรานะครับ ตัวนี้นะครับคือ Isuzu นะครับ FTS นะครับ FTS ซึ่งเป็นรถนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อใหญ่นะครับ ซึ่งนะครับใช้เครื่องนะครับ หก เอช เค หนึ่ง นะครับ สองร้อยสี่สิบ แรงม้าเท่ากับ เอฟ วี แซด นะครับผมจะไปทำพาไปทำความรู้จักกับ ครับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับว่า ทำงานยังไงนะครับก็เดี๋ยวผมพาดูนะครับว่า เสื้อเพลานะลักษณะเสื้อเพลานะครับนะครับใช้ยางใหญ่นะครับใช้ยางยาวใหญ่มีกระโหลก ขับเคลื่อนนะครับซ้ายขวาครับ เฟืองท้ายนะครับ อ่าเดี๋ยวดูไปโดนรอบๆนะครับ นะครับเมื่อนะครับระบบส่งกำลังนะครับ จากเกียร์หลักนะครับก็ จะมาที่นะครับ ห้องเกียร์กลางเกียร์กลางนะครับซึ่งส่งกำลังไปนะครับมีมีเพลากลางนะครับส่งกำลังไป เพลาท้ายนะครับ แล้วก็มีเพลากลางส่งกำลังไปเพลาหน้านะครับซึ่งการทำงานนะครับ การทำงานจะใช้สวิตช์บนรถนะครับปกติก็ขับเคลื่อนสองเพลาหลังครับ นะครับเมื่อกดสวิตช์นะครับ diff lock นะครับ step แรกนะครับ เอาดูนะครับตรงนี้นะครับ กระบอกลมนะครับซึ่งเห็นครับมีสายลมต่อนะครับ solenoid ก็จะเปิดลมนะครับมาดันกระบอกนะครับ กระบอกให้ ปลอกเลื่อน นะครับ ปลอกเลื่อนมาขบนะครับภายในเฟืองเกียร์ครับเพื่อล็อก นะครับเพื่อล็อกระหว่าง เพลากลางนะครับอันหลังและอันหน้าให้หมุนไปพร้อมกันนะครับ ซึ่งการทำงานก็จะ คล้ายๆนะครับกับหัวลาก ยุโรปนะครับซึ่งใช้ระบบ ล็อกเฟืองท้ายสอง step นะครับ นี่นี่คือการล็อก step แรกครับล็อกให้เพลาขับอันหน้าและเพลาขับอันหลังนะครับหมุนไปด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นการขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเมื่อ เปิด step แรกนะครับล้อซ้ายและล้อขวาครับก็มีโอกาสที่จะฟรีนะครับ แต่เมื่อเราผ่านอุปสรรคไม่ได้นะครับ เราก็เปิด step สองนะครับ เมื่อเปิด step สองครับดูสังเกตตรงนี้นะครับ รู้สึกว่าจะมืดๆหน่อยนะครับ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นนะครับกระบอกลมนะครับมีสายลมแล้วก็มีสายไฟมานะครับ นะ solenoid ตรงนี้นะครับจะเปิดให้ลม นะครับ ลมเข้ามาดันกระบอกนะครับและจะไป นะครับดึงก้ามปูนะครับ ให้ไปทำการล็อกเพลาข้างนะครับ ระหว่าง นะครับเพลาซ้ายและเพลาขวาให้หมุนไปด้วยกันนะครับ อ่าอันนี้ลูกหน้านะครับมีนะครับมีเหมือนกันนะครับ สองลูกนะครับเมื่อเปิด diff lock step สองนะครับ จะทำให้เกิดการขับเคลื่อนสี่ล้อสมบูรณ์แบบนะครับโดยล้อทั้งสี่ครับหมุนความเร็วรอบเท่ากันนะครับจะทำให้สามารถข้ามพ้นอุปสรรคไปได้ง่ายนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ รู้จัก นะขับเคลื่อนสี่ล้อของ ญี่ปุ่น อิซูสุ FTS ครับเดี๋ยววันต่อไปนะครับ ผมจะพาชมนะฮะรถที่มาจาก อินเดียบ้างครับ ก็คือทาทานะครับรอบนี้สวัสดีครับ